สวัสดีค่ะ สวัสดียามสายๆนะคะ วันนี้ 31 มีนาคมค่ะ ลุงนันนะคะ แล้วก็น้องเกมค่ะ หน่วยจะส่งระยะใกล้ขึ้นสินค้ากันเรียบร้อยนะคะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B2440S นะคะ โครงกันอ้อยแล้วก็ผานทำรุ่นพร้อมฝังปุ๋ยใหม่จากนาซาค่ะ คันนี้เตรียมจะส่งนะคะที่เมืองสุโขทัยค่ะ คุณพี่สมหมายและครอบครัวไว้วางใจสั่งจองสินค้าออนไลน์เอาไว้นะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองสุโขทัยมากๆค่ะ โอนสั่งซื้อสินค้าเอาไว้และได้ฤกษ์งามยามดีรับสินค้าเข้าบ้านวันนี้ 31 มีนาคม ปลายทางนะคะที่ศรีสัชนาลัยนะคะ ช่วงเที่ยงวันนี้รอรับช้างส้มคันงามหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้นะ ร้านอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ